พาไปที่อุดรธานีเลยครับมีผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนะฮะ
ค่ะ
หนีออกมาจากโรงพยาบาลไม่ยอมรับการรักษาตัวครับ
ค่ะ
นี่เป็นภาพวงจรปิดวินาทีที่เธอแอบออกมานะครับมองซ้ายมองขวาไม่เจอเจ้าหน้าที่ก็เดินออกมาเลยจากโรงพยาบาลกุมภาวาปีครับ เธอชื่อว่าคุณระตาทินีนะครับหรือว่าคุณนกยักษ์ ติดโควิด -19 แล้วก็หนีออกมาจากโรงพยาบาลเบาะแสล่าสุดคุณผู้ชมครับมีคนส่งข้อมูลไปที่ โรงพักกุมภาวาปีบอกว่าเห็นว่าเธอมาปรากฏตัวที่สมุทรปราการนะครับ จากอุดรธานีมาที่สมุทรปราการ มีคนโทรศัพท์เข้าไปแจ้งเบาะแส แต่เห็นบอกว่าล่าสุดไปที่ห้องเช่าของเธอที่สมุทรปราการก็ไม่เจอตัวเธอแล้ว ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณนกยักษ์ไปอยู่ที่ไหนนะครับ เราตรวจสอบกลับไปที่ผู้กำกับการสภ.กุมภาวาปีให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าตัวของเธอนั้นทำงานอยู่ที่สมุทรปราการก็จริงแต่ว่ากลับไปที่อุดรแล้วก็ไปรักษาตัวตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาก่อนที่เธอจะหลบหนีออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ในช่วงเช้า ประสานไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.กระจายกำลังไปตามบ้านแล้วก็บ้านญาติที่อุดรก็ไม่เจอนะครับโทรศัพท์ติดต่อก็ไม่ได้ทีนี้เจ้าหน้าที่ได้มีโอกาสโทรศัพท์ติดต่อไปที่อดีตสามีของเธอครับ อดีตสามีทำงานอยู่ที่สมุทรปราการเห็นบอกว่าก่อนที่เธอจะตัดสินใจหนีออกจากโรงพยาบาลเธอโทรศัพท์หาอดีตสามีด้วยนะครับ ซึ่งอดีตสามีบอกว่าเท่าที่คุยกันก็ไม่ได้เห็นว่าจะมีท่าทีหลบหนีการรักษาแต่อย่างใด หลังจากนั้นอดีตสามีก็โทรศัพท์ติดต่อคุณนกยักษ์ไม่ได้เลยเท่ากับว่าตอนนี้ยังไม่ทราบแรงจูงใจว่าเธอหนีออกมาเพราะอะไรนะครับ
อืม ค่ะ
เราย้ำเตือนกันหน่อยนะฮะถ้าใครมีเบาะแส เห็นคุณนกยักษ์ปรากฏตัวอยู่ในพื้นที่ของสมุทรปราการหรือว่าจังหวัดอะไรก็ได้คือตอนนี้เราไม่รู้ไงว่าเขาไปถึงไหนแล้วแจ้งเบาะแสด่วนเลย
ค่ะ
ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของโรงพยาบาลกุมภาวาปีแล้วก็โรงพักในพื้นที่ของอุดรธานีไว้นะฮะ ถ่ายภาพเก็บไว้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้มีความเสี่ยง เดินทางจากอุดรมาสมุทรปราการไม่รู้ว่าระหว่างทางไปแพร่เชื้อให้ใครบ้างด้วยนะฮะ
อ้อจะไปแวะที่ไหนบ้างหรือเปล่านะคะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ